สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็น สิบโมงกว่าๆนี่แปลงข้างๆเราก็ นี่เพื่อนก็มาเกี่ยวแล้ว คุมงานโดยหมาปีศาจของเรานั่นเอง ดูนางลงไปนน นางลงไปดูเขาเกี่ยวข้าว นี่เห็นไหมก็จะมีรถเกี่ยวข้าววิ่งมา นี่ ส่วนนางก็จะอยู่ตรงนู้นนน ไม่รู้นางลงไปทำอะไรของนาง นี่แปลงนี้ก็โอเค เกี่ยวไป เป็นที่เรียบร้อยแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายเด้อเกี่ยวท้ายสุดเพื่อนนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่ๆทุกท่านเนี่ยเห็นไหมก็เหลืออีกประมาณสองรอบ รอบสองรอบก็น่าจะหมดอยู่เด้ นี่ไปแล้วไปแล้วนี่หมาปีศาจไปก็ ดูนะ ดูนางสนใจกับ รถเกี่ยวมากเลยเนาะเห็นไหม ไปดูว่ามีอะไรไหมนะเห็นไหมดูนางซะก่อน นั่งมอง นั่งมองดูรถเกี่ยวเขาทำอะไรกันวะประมาณนั้นแหละดูนางสงสัย นางสงสัยว่าคืออะไรปกติไม่เคยเห็น ก็เลยไปนั่งมองคนน่ะ นี่บอกว่าเขาเอิ่นหมานะหมามองเห็นไหม นี่แหละของแท้แน่นอน นางสงสัยเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ทำไมไม่มีน้ำ <coughs> นางคงสงสัย นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้แหละ นี่รถเกี่ยวก็เกี่ยว นี่แต่ต้องปิดห้องไว้เพราะว่าลมมันมาทางนี้มันค่อนข้างจะอายข้าว มันไข่นะ นี่ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ตรงสระหน้าบ้านเราแต่วันนี้พี่เพชรทำนี่ ทำมุมใหม่ให้เด็กๆอยู่นี่เห็นไหมก็จะมีแค่ไม้ไผ่ปกติจะมีแค่อยู่ตัวหนึ่งแค่ตัวนั้นมันผุแล้วมันโดนน้องโดนน้ำพี่เพชรก็เลยจัดออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะกว้างให้เด็กๆได้มีที่วิ่งเล่นกัน นี่พี่โค้กวันนี้ก็อุดรู รั่วที่มัน นางสามารถออกได้ตอนนี้ก็ปล่อยนางแล้ว เรามาลุ้นกันว่านางจะออกได้ไหม นี่นางก็วิ่งหาที่ออกอยู่พี่กิไปนอนแล้วพี่กิ อาบน้ำให้เมื่อเช้านี่นางเย็นนางก็ไปนอนแล้ว นี่ส่วนตรงนี้ก็ พี่เพชรก็ย้ายหลอดไฟหนึ่งหลอด นี่ หลอดนี้ ถ้าเราเปิดตอนกลางคืน ตรงสะพานนี้เราก็จะสามารถนั่งเล่นได้ไลฟ์สดได้นี่พี่เพชรก็ทำใหม่ ตัดกิ่งมงกิ่งไม้แต่งใหม่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้เลื้อยนี่ตรงบ่อปลาหน้าบ้านเราตอนเย็นๆ หรือตอนบ่ายๆแดดอ่อนๆก็สามารถมานั่งเล่นได้หรือไม่ตอนกลางคืนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่เราสามารถ ไลฟ์สดได้ นี่ ดูดูซะก่อนดูนาง วิ่งหาอะไร นี่อันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนี่เพราะว่าแนวแนวนี้เป็นรอบสุดท้ายที่รถเกี่ยวเพิ่งจะเกี่ยว นี่หลังจากเกี่ยวเสร็จ เพื่อนก็จะ ทิ้งฟางให้แห้งสักพักหนึ่ง แล้วก็จะเริ่มไถ ทำนาปีกันนั่นเองเด้อตอนนี้ก็นวลละรถเพื่อนก็ทำงานของเพื่อน พี่เพชรก็นี่อยู่ข้างบ้าน ก็เลยถือโอกาสถ่ายซะเลย นี่ส่วนพวกนะ พี่โถก็หลับแล้วป่านเนี้ย เหลือแต่นวลนะ หมาปีศาจค่อยนั่นน่ะพวกนะบุ้ย ดูซะก่อนดูนางเพิ่นโอ้ยไล่นกเหงือดไหลเพิ่นเอาเอาเอาท่านมาเอา โบ้ย ไหนล่ะ ปานที่ไล่ท่านโอ้ยไปไล่นกคนนี้ไหม โอ้ย ปวดพวกบักโม่บักแตงเพิ่นนะ ไล่นกปุ้ย เพิ่นคิดว่าที่แม่นหยังเพิ่นน่ะนะ ไปละเอาเอาท่านบ่ท่าน บ่ท่านดอก อย่าคิดว่าสิท่านไล่นก โอเค แปลงนี้เพื่อนก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ก็โอเคข้างบ้านเรา อีกหน่อยก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศบรรยากาศ ท้องนา หน้าฝนเต็มเต็มที่เพราะว่าเพื่อนจะทำนาปีกันเด้อ นี่สมจบฤดูกาลสำหรับนาปังแล้ว นาปังต่อไปก็จะเป็นนาปีนั่นเองนี่ตอนนี้ก็โอเค บ้านเราก็รู้สึกว่า เหมือนหน้าแล้งเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เพราะมันหน้าฝนอยู่ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็โอเค สองฝั่งซ้ายขวาก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแปลงนี้แปลงสุดท้าย นี่เพราะเพื่อนทำสุดท้ายเพื่อน นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านนู้นก็นู้นไถ แล้วก็หว่านเรียบร้อยแล้วนี่ รอต้นข้าวเกิดแค่นั้นเองฝั่งนู้นที่เห็นอยู่ไกลๆนู่น นั่นแหละโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อเดี๋ยวพี่เพชรอาบน้ำอาบท่าก่อนร้อนเหลือเกินเพราะว่าทำงานวันนี้ โอเค ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยนะจ๊ะพี่ๆทุกท่านเด้อ ไปแล้วเด้อคลิปนี้เดี๋ยวคืนนี้ <coughs> ทุ่มตามไลฟ์สดเด้อไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย